ใส่มองหันมันสิสูงฮะ
เดี๋ยวสิยังกินระวังพ่อหมอดเฮ็ด อันนี้ทั่วลงพ่อหมอดเลย
นั่นละ บ่แม่นนี่ไหม เออนั่นแหละถ้ามันอยู่แล้ว บัดนี้มีที่มาเอาทางนี้ได้บัด
โอ้ประธานรุ่นบ่ได้ลูกเสือเนี่ย
วันนี้มันต้องยึดหันนอกวันนี้
ก็มีเงินมีอย่างเงินที่รอด
ยึดแล้วก็ตอกบัดนี้
เราต้องไปหาสื่อนะวัดไปถัดต่อ
เอาสอบผ่านประธานรุ่นย้อนหยังก็ติ
มึงไอ้มาบอกว่าเจ้าต้องซื้อหมุดมาหนึ่งไปถัดต่อยึด
แต่หมอบก
โอ้ยนั่นไม้ไผ่นั่นไปตัดเอามาเพียงนั่นน่ะแม่
ยังไปเร็วคนสิหลายจังหน่อยเดินเสือไปหลายจังหน่อย บ่ทันอาบน้ำเขานั่น
อีหยัง อีหยังอีหยังเสียม อีหยัง เอาไปใส่นั่น กินกูกินนี่วะโอเคได้
แม่ควันฟ้าหน้าดำ กูบ่เกิดมา
กาดมันจะเล็ดตอนแท้แซมเอ้ย
เอาสัตว์บุกเบิกเนาะ
นี่เด้อรุ่นนี้บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่เงิน
นี่บอกที่ว่าเวลาไอ้หมอสูตรเพิ่นว่าเอิ้นขวัญเอิ้นขวัญคนละขวัญ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ๋อ
คนละขวัญ
คนละขวัญอ๋อแต่คน
ปิดไปเลยสองอย่างเลยนี่ มันบ่อยู่เด้อเฮ้ย
อยู่
อี
ว้าว
เออ
ไอ้มอดนี่
มันบ่แม่นแม่เฮ้ย
เอ๊ะ
เพีย เสียเฮานี่
โอ้ยตอกพี่ที่บ้านลบ
มันมีที่ไปที่มาอยู่เออนั่น
โอ้ยก็ย้อนมันบ่เข้า
มาเด้อบัดนี้ก็สิกลางกินข้าวกับเพื่อนข่อยแล้ว
ไปแม่เขาอาบอยู่บึ้มๆอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวถามเมียอยู่
นี่ ฮะ
ถามเมีย
เนี่ย
เมียก็เราไปเอาของ
สอนสอนที่มีเมีย
ขึ้นสุยอดหรอวะ
โอ้ยจะส่งมาทางพี่เด้อ มีบ้านวิทย์อยู่
สวัสดีครับ
พายเอาดาบไปอยู่เด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
พายเอารถ
ครับ
เห็นดาบ
ช่องแชมป์ช่องแชมป์ OFFICIAL
เห็นดาบผมว่าไงบ่ได้ดิ
บรรยากาศหลังเวทีครับ
พี่เปาได้ยังกินข้าวนะครับ
สิกินให้สิทายยูทูบ
ตัว
เออ
ได้อะไรกินข้าวนะ
งานก็ต้องทำกินข้าวก็หิว
ฮะ
ก็มอ
ปลาอะไรนะ
ปลาดุก
มา
ต่อคิวซื้อ
โอเคครับ
เอาเราจะบินแล้วนะ
ปาด สำหรับกูสิกินได้ไอ้มอดอยู่นี่ถึงจะว่าปูสาดกิน
เครื่องโลด
ไอ้มันกินน้ำกันเลย
พ่อมอนครับ เออพ่อมอนก็ได้เนาะเออพ่อขมวนก็ได้เนาะ จักบาท
แต่ที่มันจะมีความสุขยังไง
จักบาทนี่งามเนี่ย
200
แต่ง
ของเก่าญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่นไหม
เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่นั่นมาที่มันดูมันโหลด
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยครับ
โอ้ยสิบินเนาะบัดนี้เนาะ
เนียน
มันสิบินละเบาพอ
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่มันดีสุดแล้วหนูดีก็กินก๋วยเตี๋ยวเด้
ย่ำมันจะตอก
แม่นมื้อใดพอแตะก๋วยเตี๋ยวเด้
เหนียวเลยป่ะนี่
พ่อมาให้มอด
เอา
วันนี้ไปหิวเขา
มาขนาด
เดี๋ยวมาแบ่งเอาเนี่ยไปกินละ
เออหลายแล้วอยู่นี่
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับมื้ออื่นอย่าลืมนะครับ
จะกินยังไงทั้งสมปลา
เพลง
ฝากกับแตงโมมัน
เอฟซีบ่
ผู้บ่าวคนแรกครับผู้บ่าวคนแรก
แป้งหมูแรงอ่ะ
นี่เราทัวร์มาลงคันหนึ่งถูก
เดี๋ยวก็สิหาแนวครับแชร์นะครับก็เอาลังนี่แหละครับ
เปิดดีๆเลย
เขาท่าเลยพอดี
เออ
เออปั้นเรือของเก่าจากญี่ปุ่นน่ะ200
กัดดิ
แล้วที่นี่ฝากพี่น้องสวัสดีครับ
ผมว่า
เกียงเกียงเนี่ย เจบี้ เจบี้ มากินของก่อนเลยนะ
กัด
เจนี่อยากกิน
เตะมาไหม
รถทัวร์มาใส่บุ
โอเคครับ โอ้ คักขนาดคักขนาด
จังไหนจะเผามาได้ ตั้งหน่อยหนึ่ง
วันสีบินครับพี่น้อง
มันจะมีหมองขาดอยู่ เดี๋ยวจะไปปะเอา
หมอง
ไปเอาโฟมมาแบ่งอันนี้ให้เอา
ไอ้หมอบนั่นหลายอยู่ดิ
มันเนี่ยกินหลายแล้วไม่ให้
มันพอได้สดน้ำนี่ยังน่ะ
มันมีต้มไก่นี่ยังเสียบ
ต้มไก่ไม่หนุ่ย
ครับ
มาเรากินน้ำหอย
มันกินน้ำกัน
มันบ่ทันได้อยากไหม
มันบ้านอยู่ดิ
กินมาว่างหันไหม
เอาโอเคสันพอจะนั่งกินกับบักแซมเพราะว่าเจ้ากับบ้านอยาก เพราะว่าสิมากินเป็นหมู่เจ้า
จังว่านี่แหละ
เอาไว้ในบ้านน้องเนี่ย
มันไปไหนละ ต้มเนื้อ
โอ้ยเน็ตมันทุกคอยว่าบ่เลี้ยวเถอะแม่ก็ได้อยู่เด้
ต้มไก่กับพี่น้องครับ
แม่มันทุกคอกับไปได้อยู่เด้ล่ะ เอาพี่บาสโหลดอีกเครื่องนึงไม่เสร็จใช่ไหมมันแบตหมดแล้วใช่ไหม
มันแบตหมดก่อน โอ้แบตเหลือ14ตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ชาร์จอะ
ทำไมไม่ชาร์จล่ะนอนอยู่ในรถตั้งนาน
ปิ้งปลาดุก
พี่เปาครับจะปิ้งไก่ครับ
สตาร์ทรถก็ไม่ชาร์จไว้
ก็ลืม
อันนี้สมปลาของแซมครับ ผมมาสู่กินน้ำกันครับพี่น้อง
ใส่รถเลยสิ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันปองปลายแล้วพี่น้องปองโปก แม่เตียง ปิ้งไก่ร้านเก่าหั่นล่ะ
แม่มากินเขา
ไม่ยังติง
โอ้ครับขนาด
ไม่ยังติงแล้วกินก้อนฉันบางไก่บางใดเนี่ยฉันได้ไปซื้อ
ผู้ใหญ่บ้านฟุกนะผู้ใหญ่บ้านฟุกอยู่วัด
ผู้ใหญ่บ้านบ้านใดบ้านใด
ด้วยเลย บ้านเฮา
ติดกันเนี่ย บ้านขุมคำก็อยู่ข้างๆ
บ้า จำบ่แล้ววะ เขาบอกแล้วบอกแล้วหัวแม่แต่นี่เขาบอก
มื้อเช้านี่กูขี่กายบ้านขุมคำกูหัวว่าสั่นกูขนลุกขนกิ้งลุก
แม่ แล้วบอกเจ๊เขาเราผมแม่ติดตลกแม่ผู้ใหญ่บ้านมานี่ไหม ไม่หมอลำอาบน้ำซ่าสิเก็บเงินเด้อมือแรงฮ่าฮ่าเด้อ เอออาบซ่าเด้อเก็บเงินเด้อเด้อครับผม
กูขี่กายวัดเนาะกูบอกเปียวมึงกุนว่าเปียวมึงกุนวัดนี่บ่เปียว โรงเรียนเนี่ยมึงจำได้บ่เหตุการณ์นั่นมึงว่าจังซี่ บ้านไหนมึงข่อยบ่ฮู้จักข่อยจำบ่ได้โอ้ยเปียวมึงจำอย่างเนาะ บ้านไหนสั่นประกาศใส่โทรโข่งมึงตาเศร้าหั่นเนาะ แซ่บ
นะพี่น้อง
พี่น้องมันก็สิว่าเบิ่งเฮาเก่าแมลง ไม่ให้กำลังใจเฮาคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นป้า FC มาจากต่างจังหวัดครับพี่น้องครับรถทัวร์นะครับ เป็นมาเอาบุญครับ ยกเสื้อผ้าได้ป่ะเนี่ย ยกเสื้อผ้าเขาไปวัดวัดเนี่ย
แต่ว่าบ้านเพิ่นก็น่าฮักเพิ่นจ้างเฮาเกือบทุกปีแต่ว่าปีหน้าเพิ่นบ่จ้างดอกเพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างนะ บ่ไทบ้านเพิ่นน่ารักดีบ่ได้เกี่ยวกัน อันนั้นเฉพาะตัวบุคคลไม่รู้เราไม่
พี่ พี่เปา พี่เปา พี่เปา
มาถามกินข้าวก้อนเปียง พี่เอ๋กินข้าวไปเบิ่งคลิปเก่าๆไปเห็นเจ้าอยู่เตียงก็ไม่อาภาพรว่าหั่นนี่ คลิปเก่าๆมันเด้งขึ้นนะ ที่ว่าไปถ่ายพ่อมอใช่
ถ่ายแล้ว
กินอีกวะนี่ น้องกินอีกวะเขา นั่งกินข้าวอยู่เนี่ย
200 200 นั่นแหละ
ฟุกก็ว่าฟุกแล้วเว้ย โอ้ไปซื้อได้ซื้อ เรียกมีการถึงงานพอดีป่ะ
โอ้ยของเก่าญี่ปุ่นเนาะมันหลาย
เออ
ก็เลยไปดูว่าอันใดมันใช้ประโยชน์ได้
เออ
เขาก็ต้องเบิ่งตัวว่า
บัดนี้พอไปจับเบิ่งนี่
ฮะ
ถามเขาว่าจะไหน
เออ
เขาบ่ได้นั่นแล้วแต่เขาพอใจ
เออแล้วแต่บ่
แม่ไปถามเขาว่ามันนี่ยัง
เขาบ่ฮู้ดอกว่าเป็นหยังแต่ว่า
บ่ได้ฮู้
อยากซื้อสามเจ้านี่ไหม
เขาก็บ่ฮู้ แต่ว่าเขาขี่เบิ่งมันว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์กับเรานะ
เออ
ทางเจ้าของร้านก็ไม่รู้
คือจังหูนี่ คือจังหูว่าพีเบิ่งแล้วมันสิเป็นจังซี่
ว่าเป็นอะไร เพราะว่าเขาซื้อรวมมาเลยสันติ
ก็เหมาตัวแผงงานญี่ปุ่น
มันเป็นของมาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าประโยชน์มันคืออะไร
ญี่ปุ่นเขาเหมาตู้เลยพอ
ว่าก็ยังว่าอันชิ้นนี้สมมติว่าชิ้นนี้อะไรนี่ไหมตอบว่าอะไร
บ่
แต่ถ้าเป็นเล่าแล้วก็
ไอ้ฮอต
ตอบบ่ได้ดอกแต่แม่นเขาแม่นล่ะ
ไอ้ฮอต เอา
แต่เราก็ดูเอาว่าอันไหนมันตอบโจทย์สำหรับงานของเรา
เอาดิ ไอ้ เอา
ปกติเขาไปจ้างเลย
มาเลย